บอกว่าเอา
กล้วยหยังเนี่ย
กล้วยน้ำว้า ไปด่างกับมีผลนั้นบ่
ก็ปลูกที่แท้
เอา มันจังบ่ฮ้อนแดดปลูกห่างหลายอันนั้นก็ยังที่น่ะเห็นบ่มันยังฮ้อนแดดเลย
อืม ผักจุ่มจำนี่มันเกิดเอาเองบ่
แม่น
งามเถอะวะมันได้น้ำมันก็งามเนาะ
แม่น
ประกอบตัดไปนะ
ไป
ประกอบ
ตัดแล้วมันตายได้เหรอ
เต้ ว่าบ่ได้กินแล้วบัดนี้
โอ้ยถือเปียก
อยู่ไสอยู่นา
แล้วมันก็เกิดไหมเออ
นี่ที่ต้นมันน่ะ
ไป
ที่มันล้ม
บ่อันนั้นต้นหมักลำไยต้น
อ๋อบักลำไยตุยแล้ว บักไฟปลูกใหม่มาที่นี่
บ่แล้ว ปลูกก็จะไปหาพันธุ์ใหม่ต้องมาปลูก
มันเป็นหยังมาสมเหมือนเก่า
อืม
อือ ไปย่างเบิ่งนากัน โอ้แมวหลวงพ่อคือน่ารักเถอะวะใส่ถุงเท้าพร้อม ใส่บูท นะ ใส่บูทสีดำ
มีแดงเฮ็ดงานหรอบ่
แล้วไปเกี่ยวหญ้าให้งัว แล้วว่านึ่งข้าวไว้ สัวมาฮอดเย็นพอดีข้าว ไปนากัน ฟงมาไหมฟง อ้วนหลายบักฟงย่าง เดี๋ยวก็เมื่อย กินแต่ต้มไก่หลาย ป๊อด อ่าต้นอิหยังเกาะยูคาลิปตัส ใหญ่แรง บรรยากาศบ้านนอกเนาะ นี่ศาลาแบบ เก่าเดะพี่น้องศาลายาพ่อปู่ สวัสดีค่ะ ยามเราย่าง ยามเราย่างไปนามันก็ต้องกายวัด ฟงมาแม่ฟง มันคือสิย่างฮอดบ่นี่ หึ กูบอกแล้วอย่ากินหลายมันอ้วน อ้วนคัก ซุมื้อนี้หนทางมันดีคักโพด รถก็แล่นหลายหลาย ฟงมึงย่างดีดีเด้อ เขาเจ้าขับไวแท้เดะ ถนนดีโพดรึจั่งใด แต่กี้มันเป็นลูกรังบ่มีคนมาดอก บัดนี้พอเฮ็ดถนนแล้ว รถหลายหลาย เออย่างหลายๆฟงมึงสิได้จ่อย กูบ่อยู่อีอ้วนกินหลายกินแล้วก็นอน คนก็คือกันล่ะคันกินแล้วก็นอนมันก็สิอ้วนบ่แข็งแรงมื้อวานเขามาฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าบ่กล้าให้มันฉีดย้านมันช็อก ความดันอ้วนคักบ่มีแมงอันนี้เนาะกกแก่ ธรรมดากกแก่มันสิมีแมงคามรึมันหน้าร้อนมันเลยบ่มีแมงคามรึมันดับ แมงคามแล้วก็แมงพับเดะพี่น้องอันนี้ป่าเพิ่นมีเจ้าของอยู่ล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้มาเฮ็ดอิหยัง อันนี้บ้านหมู่กัน เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็บ่ได้มาอยู่เพิ่นไปอยู่นำแม่เพิ่นละ เงียบเหงา นี่ต้นไม้บ่แม่นทำลายป่าเดะพี่น้องมันหลาย หลายเพิ่นก็ตัดมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่เฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังถิ้มไว้มันก็รกนะเนี่ยห่าลางเทื่อเพิ่นก็ลงไปกวาดใบไม้มาเฮ็ดปุ๋ย ช่วงนี้มันหน้าร้อนแหมพี่น้องก็เลยขี้คร้าน <laughs> กะว่าท่าฝนแม่บอกว่าฟงมึงย่างบ่ได้แล้ว <laughs> บักฟงบ่ต้องมาดอกฟงโอ๊ย มันเมื่อยพี่น้องมันย่างบ่ทันล่ะ ธรรมดาผู้ก็สิขี่มอเตอร์ไซค์มาล่ะ แต่ว่านานาบ่ไกลปานใดก็เลย เนี่ยฮอดแล้วค่ะทางลงฟงมาเร็วๆหารถมาเร็วๆข้ามถนนเร็วๆลิ้นห้อยแล้วนะลงมาถ้ามันขวมทางกันเร็วๆเร็วๆฟงกูกูสิบ่ได้ใส่ล้อนี่เมือสิได้เคลียร์ล้อใส่มันมันยากแต่ฟุโอ้ฟงแต่กี้มีสองตัวค่ะหมามีบักฟงแล้วก็บักฟุบักฟุก็รถตำจั่งซี้น่ะมันตาบอดมาเลยบ่เห็นทาง มันไปสู้กับงู มีหมามันก็ดีอย่างหนึ่งค่ะโดยเฉพาะตัวดื้อดื้ออันนี้สาน้องข้างข้างเพิ่นแห้งแล้วเพิ่นสากินตอนสงกรานต์เทื่อใดบุต้นม่วงต้นไม้อันนี้เพิ่นทันได้เฮ็ดนาต่อ โอ๊ยมันคือสิสำบายเนาะฝงเนาะโอ้พู้นเอาเอาเออสะอิกสะอ้อย ไป แม่เอางัวออกละ หม้องนี้เลาเฮ็ดไว้ให้ว่าสิเป็นโคกหนองนาพะนะ มาเบิ่งแล้วก็สิเฮ็ดล่ะ แต่ว่าถ้าฝนตกอีกจักหน่อยก่อน ขี้คร้านก่นดินน่ะมันก่นยากคัน คันมันถูกฝนแหน่มันสิก่นง่าย แก่นแก่นนี่เคยลองก่นแล้ว บ่ไหวมือแตก มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ขี้ตะโลบ นี่เพิ่นเผาแหน่ก็ อันนี้บ่แม่นนาออร์แกนิกเดะพี่น้อง ผู้ใดสิมาออร์แกนิก <laughs> มันบ่ไหว ก็ต้องมีเผาแหน่ มีฉีดยาแหน่ล่ะเดะ อันนี้สวนเรา เนี่ย เพิ่นก็ห้อม อ้อมรั้วไว้ บ่ทันได้ปลูกหยัง เลาว่าเลาปลูกข้าวโพดไปเที่ยหนึ่งแล้ว ฟ้งดีใจนำเด้อมึงแล่นฮอดนาแล้ว หม้องนี้ก็ประไร่หนึ่งพี่น้อง ไร่เป๊ะเป๊ะเลย นี่ล่ะ ถ่ายไว้ บัดเด before ถ่ายไว้ว่าต่อจากนี้ไปมันสิได้หยัง โอ้ย นี่ต้นหยังวะ เบิ่งทรงสิเป็นต้นกินบ่ได้ หมู่นี้บ่แม่นต้นไม้ปลูกหรอก ต้นไม้เก่าที่มันยัง อันนี้อ้อมแยกโซนเป็นคอกงัว เนี่ย ฟืนนี่เราเอามาไว้จูดให้งัวยามมื้อแลง เพราะว่ายุงมันหลาย ให้อาหารเฟียง แต่ว่ามันก็หญ้าหลายอยู่ค่ะ ก็ไปเกี่ยวหญ้าเอา มื้อนี้เถียงนา นี่ก็หม้องนอนวันจ้ะ หม้องนอนวัน มานานี่บ่แม่นมันเดะ มาพอได้นอนวัน เซาย่างนำกูแหมฟ้ง บักอึ คันเรารดแหน่มันก็ได้อยู่ค่ะ บ่ บ่แห้ง ที่จริงบ้านก็บ่ได้ห่างแม่น้ำหลายเดะค่ะ ติดซี แต่ว่าเราก็เฮ็ดเป็น เอ่อ กระเพาะไว้นะคะ กระเพาะน้ำไว้ เพราะว่าไว้ท่ารดสวนย่อยย่อยเรา ส่วนใหญ่หมู่บ้านนี้ น้ำก็มีท่วมดู๋อยู่ค่ะ ท่วมนี่คือห่าลางปีก็ท่วม ห่าลางปีก็บ่ท่วมแล้วแต่ เพราะว่ามันเป็นเขต เขตกักน้ำล่ะไป แต่ว่าท่วมก็ท่วมบ่โดนดอก ระหว่างเดือนเดียวมันก็บก เพราะนั้นพืชนี่เราก็ต้อง สิต้องมาศึกษาเบิ่งก่อนว่าเราสิปลูกอิหยัง บริเวณใด แม่เลยว่า เอาหม้องนี้ล่ะซะก่อนนะ กูถมไว้ให้แล้ว สิปีนออก หักซะล่ะ ห่าลางเที่ยคร้านย่างอ้อมเดะค่ะ พ่อเลาเฮ็ดดีอยู่ตะปู ก็บ่เจาะปล่องให้ออกเด้อเนาะ เลาเฮ็ดเป็นบักบักไว้ ห่าลางเที่ยเลาก็มึงมาเฮ็ดคาเฟเป็นหยังกาแฟ โอ้ย ก็บ่แน่ดอกค่ะอนาคต แต่ว่าช่วงนี้ขี้คร้านเว้านำคน บ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง อันนี้ปล่องออกประตูเหล็ก เบ้ย ประตูน้อย แต่กี้บ่อนนี้ก็ ของแม่คือกันล่ะ เลาหั้นขายคืนเพิ่นไปแล้ว เลยว่าเอาแต่ปอนี้ ที่แรกซื้อนำน้าไว้แล้ว เพิ่นเลยว่าอยากซื้อคืน อยากได้ติดถนน เราก็คืนให้เนาะค่ะ น้ำใจเนาะ ผู้ใดก็อยากได้เดะ ที่ติดทางจั่งซี้เนาะ แต่เพิ่นก็มีน้ำใจกับเราคือกัน เพิ่นก็ เออย่างเข้าย่างออกกับเฮ็ดถนนทางข้างไว้ เพราะว่าแม่เพิ่นเลาบ่มักให้ความวุ่นวายอะนะ ที่จริงมีอีกเถียงหนึ่งอยู่พู้นค่ะ ไสล่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวเราสิพาย่างไป มันก็ย่างเข้าไปได้อะค่ะ หม้องบักฟ้งพาย่าง เราย่างนำคันแทนาไป ไปได้ค่ะ แต่ว่าหม้องพู้น ไทพี่น้องเพิ่นก็ปลูกอินทผลัมใส่คันแทไปแล้วล่ะ ย่างข้ามบ่ได้ดอก แต่ว่าคันนาบ่มีข้าวมันก็ย่างได้อยู่ ย่างได้ หม้องรถลง คลิปนี้เราก็สิถ่ายแล้วก็เว้าไปยาวยาวเลยค่ะ พาย่างเล่นเบิ่งนา มาฮอดแต่หลายมื้อแล้วล่ะ แต่ว่าหั้นบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังเลย คือเราบ่ได้กลับบ้านโดนเนาะค่ะ เวลามาฮอดมันก็มีแนวเฮ็ดเดะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ทำความสะอาดบ้าน สารพัดล่ะไป คือเรือนนี่เฮ็ดสร้างไว้แต่โดนแล้วล่ะค่ะ ตอนเราไปเฮ็ดงานก็ เวลาเรามีเงินมีหยังแหน่เราก็ค่อยเฮ็ดไป หม้องนี้ก็หนองบึงอีกหม้องหนึ่ง แต่ว่าหม้องนี้มันรกอยู่ค่ะ เลยเอาไว้ซะก่อน ยามมื้อเช้า อันนี้บ่สวยปานใดเดะค่ะ ถ่ายนี่ก็ประมาณบ่ทันแปดโมงครึ่ง มันก็เบิ่งร่มร่มอยู่ล่ะฝั่งนี้ แต่แบบว่ายามเที่ยงนี่เว้ย บ่อยากพากย์ แต่ว่าหน้าหนาวนี่บรรยากาศดีคักเด้อค่ะ ดีแรง กับเดี๋ยวข้าวนาปรังเต็มนี่ก็งามแรงคือกันค่ะ เพราะว่าข้าวปรังขึ้นก็สิท่วมจักปลายฝนแล้วรึกลางฝนนี่ล่ะ ฝนมันมายามใดรึ อันนี้ถ่ายเดือน เอ่อ วันที่สามพฤษภา สี่พฤษภา เมษา พฤษภา มิถุนา ปกติต้นมิถุนา มิถุนากรกฎาเพิ่นสิตกกล้าเนาะค่ะ ไปเฮ็ดข้าวปี เนี่ยค่ะ สิไปเบิ่งว่ารถหลายหลาย ฟ้อง เป็นห่วงบักฟ้องย้านรถตำมันเด้อพี่น้อง เพราะว่าทางเส้นนี้นี่ มันทะลุไปจากสารคามไปกาฬสินธุ์คือไปอำเภอกมลาไสย มัน มันใกล้พี่น้อง เพิ่นเลยลัด แต่กี้มันเป็นทาง ทางหินแห่เนาะ ทางลูกรังบ่ค่อยมีคนบ่ค่อยมีรถ บัดนี้พอเป็นปูน มันก็สะดวกแล้วบาดนี้ เพิ่นก็มาวุ่นวุ่น หมาเรามันสิบ่ชิน มันก็สิย่างโง่โง่เงยเงย ฟ้องมาเร็วเร็ว หม้องนี้แม่ก็ล้อมไว้ให้ เลาปลูกกล้วยไว้ให้ แต่ว่าเลาเบิ่งบ่ทันเนาะ มันก็รก นี่เลาบอกว่าให้มาถางให้แหน่ โอ้ย โอ้ย นี่คือ <laughs> เซามีแรงกัน <laughs> จั่งว่า คันแม่นหน้าฝนนี่เว้ย รก <laughs> อันนี้หน้าร้อนมันก็เลย เดี๋ยวจั่งสิมาเบิ่งระบบน้ำว่าสิเฮ็ดจั่งใด ช่วงนี้บ่ทันมีเงินได้เฮ็ดอิหยังดอก ก็สิท่าขายข้าวซะก่อน เฮ็ดนาปรัง เลาว่าให้มาเบิ่งนา สิเริ่ม สิเริ่มผันน้ำเข้า สิเฮ็ด สิเฮ็ดนาปรังพะนะ เลาว่าเริ่มจากเฮ็ดนานี่ล่ะก่อน เพราะว่า มันสิได้หาขายได้ มันก็สิได้มีทุนไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ฟ้องมึงห้ามข้ามทางนะนั่น มึงเห็นบ่มอเตอร์ไซค์อะ มาไว ฟ้องมา ยากแต่นำบักฟ้องพี่น้อง แต่น้อยน้อยมันไคอยู่มันแล่นหัน อันนี้มันเฒ่าแล้วมัน จักมันสิย่างนำก้นมาหยัง มื้อวานมามันก็บ่ได้มานำเดะ อุตส่าห์ลักมาแล้วมึงยังสินำกูมาอยู่ สังเกตรถ รถอีพ่อว่ะ เลามาเกี่ยวหญ้าให้งัว อ้อ บ่แม่น เพิ่นมาเบิ่งที่เพิ่น เออ ลักษณะก็สิมีคนมาเฮ็ดเรือน มาเบิ่งที่บ่จ้า ถ่ายคลิป
อิหยัง
<laughs> ถ่ายคลิป ย่างถ่ายคลิป สิมาอยู่แล้วบ่ สิมาสร้างบ้านบ่ <laughs> รึมาปลูกสวน
ปลูกสวนค่ะ
อ๋อ สิได้บ่เหงา นี่ก็ขึ้นมาอยู่บ้านคือกัน แม่บอกว่าเริ่มต้นจากไปถางป่ากล้วย
โอ้
<laughs> มาย่างเบิ่ง กูคือท้อแท้ โอ้ ท้อแท้เลยวะ ได้หยังมาปลูกเนี่ย
โอ้ปลูกแบบนั่นนะคะปลูกเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
ปลูกยามใดก็น้ำท่วม ปีสองปีมามันก็เลยแบบบ่เหลือ
หม้องนี้มัน มันท่วมมิดอยู่บ่ คือถมขึ้นละ
ท่วมบ่มิด
อืม
ของเทิงนี่บ่บ่ได้ท่วมปีบ่หั้น
อืม
ค่ะ
ทางลุ่มลงไปพู้นแหล้ว
บ่เหลือ
ปานทะเลสาบ
แม่น
มันคือท่วมดีเนาะ แต่กี้มันบ่ท่วมดู๋ปานนี้เดะ
อ่า ตั้งแต่เขาเฮ็ดเขื่อนไง เขาเฮ็ดเขื่อนแล้วการ
อืม
การไหลของน้ำมันบ่นั่น
อืม
มันก็ดีอย่างเสียอย่างล่ะวะ ยามแล้งมันก็มีน้ำใช้
อืม อืม ของเรามัน มันมีใช้ตลอดอยู่แหล้ว <laughs> เป็นหม้องกักให้ผู้อื่น <chuckles>
กักให้ผู้อื่นว่านั่น
จ้า
ทำอะไรนะ
นี่ก็ย่างช้าช้าเดะ
ฮะ
ยากแต่นำหมา มันอ้วนแล้วมันแบบ ย่างบ่ทัน ย้านรถตำมัน รถแฮ่งหลาย มาเร็ว สิเฮ็ดสโตรกแล้วมึงอะ สิไปเบิ่ง แม่ว่าให้สูบน้ำใส่เฮ็ดนาปรังพะนะ
โอ้
จ้า นี่
น้ำขุดหวายมันเหลือหลายบ่ล่ะ
จักแหล้วบ่ทันได้ย่างไปเบิ่ง <laughs> ก็สิหลายอยู่ตั่วมื้อวานน้าสูบ
คนอยู่ไกลก็เฮ็ดอยู่ล่ะ อันนี้
จ้า
บ่เฮ็ด
<chuckles>
บ่ไหวบ่ไหวซั่วสิมา อันนั้นมันปล่อยมาได้เนาะ
อืม
แล้วแต่ยายสวยล่ะเฮ็ด แต่หนูไหวนะนะ แลบลิ้นเลย
<laughs>
ลงน้ำไป
มันอ้วนแรงหลาย
แม่น
ย่างก็ โอ๊ย
คุณน่ะหอบแฮกแฮกแฮกอยู่
ลิ้นออกมาครึ่งลำแล้ว เกษตรพอเพียงเราเริ่มจากเฮ็ดนา ป๊าด
อืม
<chuckles>
เฮ็ดกะถ้าน้ำมันไอ้นี่มันก็ไคอยู่
เริ่มของหนักเลย
เพราะว่าเรามันอยู่กลาง มันเฮ็ดมันเอา
จ้า
เอาน้ำยากบ่คือเพิ่นที่อยู่ขอบ
อ๋อ
อยู่ขอบปุ๊บน่ะเพิ่นก็ใช้น้ำได้ง่ายกว่า
อืม คันน้ำอันนี้เดะ น้ำคลองเดะ มันบ่คุ้ม
น้ำคลองบ่มาดอก มันสูงเฮ็ดคลองซื่อซื่อ
บ่ อ๋อ
อย่างหลายก็ฮอดแค่ในบ้าน
อ
พอืออกจากนี่มานี่มันคลองทางเราเขาเฮ็ดสูงเกินไป
ม อืม
แล้วน้ำมันบ่ไหล
อืม ก็ต้องเสียเงินสูบคือเก่า
แม่น เพราะว่านี่ทรงแล้วก็สูบทางพู้นเลย
อืม
มันเขาสูบขึ้นน่ะใกล้กว่าไปเอาน้ำคลอง
อืม ฟงคือบ่ลงน้ำ
ลงแล้วขึ้นบ่ได้
<laughs> โอ้ เห็นฟังแล้ว
โตสีน้ำตาลลงอ่ะ ลงเราขึ้นบ่ได้
โอ้ฟง
ทีนี้เน็ตขึ้นไปเอาแบบ ลงไปเอา
ดีแล้วฟง เดี๋ยวกูสิได้ลงไปเอามึงอีกดิ แล้วนี่ก็คิดว่าจะแก่หล่อพาเมื่ออยู่เนี่ย โอ้ย <laughs> อยู่บ้านมันมีแต่กินกับนอนน่ะแหละมันบ่มานาเที่ยมันอ้วนเลย โอ้ย มาไวๆฟง เนี่ยค่ะเพิ่นปลูกอินทผลัมอิหยังล่ะเพิ่น ใส่คันแท่ไว้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งสิได้กินเลยบ่ นี่เถียงนาเรา แต่ว่าคันไปทางพู้นนี่สิเอารถเข้าได้จ้ะ รถยนต์ก็มาได้ เพราะว่าทางนาทางพู้นสิเป็นฝั่งของทางไทเรานะ เป็น ที่จริงก็เป็นพี่น้องกันเบิดล่ะค่ะ นำหมู่นี้ คันเว้ากันขอกันก็ได้อยู่ล่ะจ้ะ แต่ว่าหม้องนี้ แม่เพิ่นสิเน้นเป็นเฮ็ดนานะ ไร่นี่ บ่ได้เฮ็ดเป็นโคกหนองนา นี่นาปังของน้าหว่านแล้ว ยังของเรา นี่เถียงนาค่ะสำหรับนอนวัน กอไผ่นี่ก็อยากปลูกหลายหลายเดะ เลาว่าบ่ให้ปลูก เพราะว่าเพิ่นว่าเฮ็ดนาใกล้กอไผ่ข้าวมันบ่งามพะนะ นี่น้ำเลาก็ผันออก เพราะว่าเลาสาปลากินตอนสงกรานต์คือกัน มันก็ม่วนเนาะพี่น้องยามสาปลา อันนี้เตรียมที่สิเฮ็ดนาปัง ที่แรกว่าบ่ให้เลาเฮ็ดล่ะ แต่เลาเห็นเรามาก็เลย เออ มึงว่ามึงสิกลับมาอยู่บ้าน ก็จัดการเลยค่ะ เออ แม่นบ่ หม้องนี้ก็ประมาณจักไร่วะ สี่ สี่ห้านี่ล่ะค่ะ ประมาณสี่ล่ะ มีเท่าใด มันกว้างอยู่เดะพี่น้องพู้น คันเราย่างไปพู้น พู้น พู้นฮอดงัวพู้น แต่กี้แบ่งเป็นสมัยโบราณเนาะ เขาเจ้าเอาบักจกก่นเฮ็ดคันแท แบ่งเป็นน้อยน้อยประมาณสามสี่ สี่แปลง บัดนี้สมัยใหม่เพิ่นก็เกรดเป็นแปลงเดียวกันเลยค่ะ เกรดเป็นแปลงเดียวกันเลย เสมอกัน แต่ว่ามันก็น้ำมันก็สิพู้นล่ะค่ะ ไปกองกันทางกกโพธิ์อยู่ หม้องทางนี้สิแห้งจักหน่อย แต่ก็พอได้ เนี่ยค่ะ งานนา คันแทนานี่เฮ็ด เฮ็ดกว้างเพราะว่าเอาไว้ถ้ารถยนต์เข้า คือนาสมัยใหม่นี่มันบ่แม่นนายางเนาะค่ะเนาะ ขับรถยนต์เข้ามาได้มันก็สิสะดวก อันนี้ต้นม่วงโบราณเพิ่น อันนี้ก็สร้างเดี๋ยวน้ำฝนมาถ้าฝนมาก็เต็มค่ะคราวเดียว คือหมู่บ้านเรานี่ อ้อมโค้งต้นไม้นี่ เป็นน้ำเบิดเลยค่ะ เป็นลำ ลำซีลำ แม่น้ำซีที่อยู่ฝั่งทางพู้นล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิมีน้ำคลองอ้อม เขาเอิ้นหยังเกาะ ซีลัด ซีหลง ซีไหล ทางพู้นก็เป็นวัดเกาะเกิ้งค่ะ หม้องรถขาวขาวจอดอยู่ ก็สิได้พาย่างไปเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้คลิปนี้เราสิพามาเบิ่งนาซื่อซื่อ <laughs> เบิ่งนาซะก่อน ให้ไปเที่ยววัด นี่ค่ะงานนา งานนาก็หญ้าแห้งแห้งนี่บ่แม่นว่า เกษตรอินทรีย์ถางเอาบ่แม่นเดะค่ะ ห่าลางเที่ยก็ใส่ยา <laughs> ยาฉีดให้มันแห้งลงคือกันล่ะ มันบ่ไหวมันหลาย นี่หญ้าคาอีตาปลูกไว้ เอาลงไว้แต่เราน้อยน้อย เลาบ่อยู่แล้วล่ะค่ะ อีพ่อใหญ่เลากลับดาวเลาแล้ว เลาว่าหญ้าคานี่มันก็ดี คันแทมันบ่ย้วยลงก็แม่นความเลาอีหลีล่ะ แต่ว่าคันใส่เกิบบ่ดีนี่ปักตีนเด้อค่ะ มันคม บ่เผาก็ฉีดยาล่ะค่ะ หญ้าคาว่าซั้นเอาบ่ลง แต่มันก็บ่ตายง่ายหรอกค่ะ มัน เนี่ย เกิดคือเก่า นี่ค่ะ ต้นข้าวนี่มันก็เก่งอยู่ค่ะ ร้อนร้อนนี่ก็งอกเสยว่าแต่มีน้ำ น้ำนี่ก็บ่แม่นน้ำคลองของชลประทานน่ะค่ะ สูบเอา สูบใส่เอา สูบใส่ ท่าบักฟ้งให้มันกินน้ำแหน่ ลงแช่แหมฟ้ง นี่ค่ะก็ย่างไปหากันได้ แต่ว่าสิคันแทน้อย เพราะว่าเป็นฝั่งทางเฮ็ดนาเนาะ นี่ค่ะ รถก็มาฮอดพี้ได้ ฟ้าวกินฟ้าวมาฟ้ง มันสิค่ำแล้ว เอ๊ย มันสิเที่ยงแล้ว กูร้อน อันนี้ก็ของน้าค่ะ ก็สิเฮ็ด เฮ็ดนาปรังล่ะค่ะ ก็สิลงเบิดล่ะ คันได้ไถปานนี้ล่ะ หนองนี่ปลาหลายหลายเด้อค่ะ หมานปลาคัก หนองทางหน้า โอ้ แต่กี้มีหนองน้ำอีกอันหนึ่งเลาถมแล้วนะ มันหลายคักโพด เปลืองพื้นที่ไปแต่เฮ็ดนา มันเกดคักเลยค่ะ ทางนี้ เอ๊ะ